สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาข้อมูลซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สิทธิ์เบิก ค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการ ก็คือมีอยู่2กรณีนะครับคุณผู้ชมก็คือกรณีที่ ข้าราชการเนี่ย เขามีบุตรนะครับและไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ถามว่า บุตรที่เกิดมาเนี่ย พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน จะสามารถ ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเบิกจ่ายตรงของข้าราชการเนี่ยได้หรือไม่นี่ประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ก็คือว่า กรณีที่บุตรเนี่ย ไป รับ ราชการสอบบรรจุเข้ารับราชการได้ แล้วผู้เป็นบิดาหรือมารดานะครับกรณีผู้เป็นบิดาเนี่ย ไปจดทะเบียนรับรองสิทธิ์ในภายหลังก็คือหลังจากที่บุตรเนี่ยไปสอบเข้ารับราชการได้แล้ว ถามว่าบิดาเนี่ยสามารถจะเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเบิกจ่ายตรงใช้สิทธิข้าราชการของบุตรเนี่ยได้หรือไม่ ตรงนี้นะครับเรามาดู ในรายละเอียดที่กรมบัญชีกลางเขาได้เผยแพร่สาระในเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นกรณีแรกก่อนนะครับก็คือบิดามารดาหรือพ่อแม่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ ถ้า กรณีพ่อเนี่ย ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าแม่เป็นข้าราชการนะครับแม่เป็นข้าราชการแล้วบุตรเนี่ยอยู่กับแม่นะครับอยู่กับแม่ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของแม่ซึ่งเป็นข้าราชการได้นะครับ ก็คือพ่อแม่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ โดยแม่ เป็นข้าราชการนะครับตรงนี้เนี่ย ก็คือ ลูกเนี่ยอยู่ในความดูแลของแม่ เพราะฉะนั้น สามารถไปใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลของแม่ได้ นะครับใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลของแม่ได้ โดยวิธีการเนี่ยก็ไปเพิ่มข้อมูลของบุตรในระบบทะเบียนประวัติข้าราชการกับส่วนราชการต้นสังกัดที่คุณแม่เนี่ยรับราชการอยู่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใช้เอกสาร ที่จะไปแสดงว่ามีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดก็คือเป็นบุตรนั่นเองนะครับโดยเอกสารที่จะต้องนำไปใช้ก็คือใบสูติบัตรแล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับเพราะนั้นนะครับ กรณีนี้พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่คุณแม่เนี่ยเป็นผู้ดูแลบุตรและคุณแม่ก็เป็นข้าราชการนะครับก็ สามารถ ใช้สิทธิ์ของคุณแม่ได้นะครับประเด็นหนึ่งนะครับกรณีที่เป็นคุณพ่อนะครับถ้าเป็นคุณพ่อเป็นข้าราชการ นะครับแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วคุณแม่เนี่ยไม่ได้เป็นข้าราชการ แต่ว่าปรากฏว่าพ่อเนี่ยไป มีการจดทะเบียนรับรองบุตร ก็สามารถใช้สิทธิ์ของคุณพ่อซึ่งเป็นข้าราชการได้นะครับ ถึงคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย แต่คุณพ่อได้จดทะเบียนรับรองบุตรนะครับ โดยใช้เอกสารสำเนาจดทะเบียนรับรองบุตรแบบคร11แล้วก็หรืออาจจะเป็นสำเนาคำพิพากษาศาลให้บุตรเนี่ยเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้มีสิทธิ์ของคุณพ่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ไม่ได้เป็นข้าราชการกรณีนี้นะครับ แต่คุณพ่อเป็นข้าราชการ มีการจดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว หรือมีสำเนาคำพิพากษาศาลให้บุตรเนี่ยเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของคุณพ่อ ก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลกับคุณพ่อได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือว่า เป็น ลูกเนี่ย เดิมเนี่ยไม่ได้คุณพ่อไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรไว้นะครับแต่เป็นบุตรกันจริงๆเนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตร ต่อมาเนี่ยบุตรก็ ไปสอบบรรจุเข้ารับราชการ แล้วก็บุตรก็เป็นข้าราชการ แต่คุณพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นราชการนะครับ บุตรเนี่ยไปสอบบรรจุแล้วรับราชการเข้ารับราชการนะครับ แล้วทีนี้คุณพ่อเนี่ยไปมีการจดทะเบียนรับรองบุตร ซึ่งเป็นข้าราชการ นะครับ โดยจดทะเบียนรับรองหลังจากที่ลูกเนี่ยไปบรรจุเข้ารับราชการแล้ว คุณพ่อจะสามารถใช้สิทธิ์ เบิกจ่ายตรงของลูกเนี่ยนะครับมาใช้กับตนเองได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ คุณพ่อสามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเบิกจ่ายตรง ของลูก ซึ่ง บรรจุเข้ารับราชการไปแล้ว แต่ว่ามาจดทะเบียนรับรองบุตรได้ในภายหลังนะครับ ตรงนี้เขาก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1557 บัญญัติเอาไว้ว่า การเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 1547 ให้มีผลนับแต่วันที่เด็กเกิด นะครับ โดยให้ใช้สำเนาจดทะเบียนรับรองบุตรแบบคร11 เป็นเอกสารอ้างอิงในการบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนประวัตินั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงในการรักษาพยาบาลของบุตรซึ่งเป็นข้าราชการได้นั่นเองนะครับ